สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ชื่อคุณอะไรครับผม
ผมชื่ออาทินบุญเรียงนะครับ
ครับผมสมัครงานกับผู้ใดครับ
ผมสมัครงานกับคุณอิ๋วครับ
ครับผมย่านคุณอิ๋วหลอกบ่
บ่ย่านครับมั่นใจครับ
สมัครงานโดนบ่ครับผม
เพราะว่า 2 เดือนครับ
2 เดือน
2 เดือนหน่อยๆครับ2เดือนครับผม
ครับผม เห็นคุณอิ๋วได้ช่องทางไหนครับ
ช่องทางเฟซบุ๊กครับ
Facebook
เฟซบุ๊กครับผม
นะครับ Facebook นำ YouTube ก็มีนะครับ
ครับผม
TikTok ก็มีนะครับผม
ครับ
บ่ย่านเพิ่นหลอกเนาะ
บ่ย่านครับ ตั้งแต่สมัครมาก็มั่นใจครับ
ครับผม มั่นใจครับผมจักเปอร์เซ็นต์ครับผม
ครับผม 100%แล้วครับเพราะว่าเห็นเพิ่นส่งตลอดนะครับ
<laughs> น่าครับผมแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นบ่ได้มาส่งนะครับเพิ่นก็ฝากมาเป็นกำลังแรงใจให้อยู่นะครับผมให้เดินทางไปถึงไต้หวันโดยสวัสดิภาพ
ครับผม ครับครับแม่นครับ ขอบคุณครับ
นะครับผมร่ำรวยกลับขึ้นมาเด้อครับเด้อ
ครับ
มีหยังสิฝากถึงคุณอิ๋วบ่ครับ
คุณอิ๋วมื้อนี้เพิ่นก็บอกว่าบ่ได้มาส่งเนาะครับเพราะว่า
ครับ
ทางบ้านเพิ่นมีปัญหาเรื่องแม่เพิ่นป่วยเนาะครับ
ครับผม
ก็เข้าใจครับบ่เป็นหยังครับคุณอิ๋วครับก็ขอบคุณหลายครับที่ นำส่งพวกผมไปถึงไต้หวันนะครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมคุณอาทินบุญเรียงนะครับผมขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับผม
ครับผมครับ ครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ชื่อคุณอะไรครับ
วิเชียรแสงตาลาครับ
ครับผมสมัครงานกับผู้ใดครับ
กับคุณอิ๋วครับ
ครับคุณอิ๋วนะครับผมย่านบ่ย่านคุณอิ๋วหลอกบ่
ก็บ่ยากแล้วครับเพราะว่าเห็นเพิ่น เปิดรับคนงานมาหลายปีแล้วนะครับ
ส่งคนงานบินมาหลายปีแล้วเนาะอยู่ในวงการนี้โดนแล้วบ่หลอกลวงนะครับเนาะ
ครับ
นะครับผมวันนี้ดีอกดีใจบ่สิได้บินแล้ว
ดีใจครับ
ครับผมมื้อนี้คุณอิ๋วบ่ได้มาส่งนะครับฝากผมมาเป็นตัวแทนนะครับมาเป็นกำลังใจให้นะครับผม มีหยังสิฝากถึงคุณอิ๋วบ่ครับผม
อ๋อก็ บ่มีหยังหลายขอบคุณหลายๆนะครับที่ดำเนินการให้แบบบ่ด่วนปานใดนะครับ
ครับผมที่ดูแลและก็จัดสรรเรื่องการเรื่องงานนะครับดูแลเอกสารต่างๆให้จนได้ฮอดมื้อนี้มื้อบินนะครับผม
ครับ ครับ
ก็ฝากถึงขอบคุณคุณอิ๋วแล้วนะครับผมขอ ให้ ชื่อคุณอะไรครับ
วิเชียรครับ
วิเชียรนะครับขอให้คุณวิเชียรเดินทางไปถึงไต้หวันโดยสวัสดิภาพร่ำๆรวยๆกลับขึ้นมาได้ครับเด้อมีหยังมากก็ติดต่อหาคุณอิ๋วได้ตลอดเด้อครับผม ครับคุณวิเชียรครับผม
ครับ
สวัสดีครับผมชื่อคุณอะไรครับ
อุดรภูมิกรครับ
คุณอุดรนะครับผมสมัครงานกับผู้ใดครับเนี่ย
พี่อิ๋วครับ
กับคุณอิ๋วนะครับผมสมัครงานโดนบ่
ว่าโดนครับประมาณเดือนกว่าครับ
เดือนกว่าๆก็ได้บินนะครับไปงานยังครับนี่
ออกไปงานก่อสร้างครับ
รู้สึกดีใจป่ะครับที่ได้บินแล้วมื้อนี้
ดีใจครับ
สมัครงานกับคุณอิ๋วย่านคุณอิ๋วหลอกป่ะครับ
บอครับ
บ่หลอกเนาะได้บินแท้ๆนะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมเคยไปไต้หวันหรือยังครับ
บ่ยังบ่เคยไปครับ
ยังบ่เคยไปนะครับผมเห็นคุณอิ๋วได้ทางไหนครับนี่
ทางเฟซบุ๊กครับ
ทาง Facebook เนาะนะครับผมแล้วก็สมัครเลย
ครับผม
ตัดสินใจ
ครับ
บ่ย่านแม่นบ่
บอครับ
บ่ย่านนะครับผมตอนนี้คุณอิ๋วบ่ได้มาส่งนะครับฝากให้กำลังแรงใจให้อยู่นะครับผู้ที่จะเดินทางเข้าสู่ไต้หวันมื้อนี้นะครับผมมีหยังสิบอกฝากถึงคุณอิ๋วบ่ครับผม
บอครับ
อ้าว
ให้แม่ป่วยให้หายไวๆ
ฝากหยังบอก
ฝาก
ครับแม่เป็นกำลังใจครับ
ฝากหายไปเลยครับ
ให้คุณแม่เนี่ยหายไวๆนะครับผม
บ่สบายครับ
บ่แม่นฝากของ ครับผมดีอกดีใจน้ำครับผม
ครับเป็นกำลังใจนะครับคุณอิ๋วครับ
เป็นกำลังใจให้ครับผมครับ เป็นกำลังใจให้ครับผม สวัสดีครับผมชื่อัคุณอะไรครับ
คร บ คุณอดุลศักดิ์หงหวนครับผม
อดุลศักดิ์หงหวนนะครับผมสมัครงานกับผู้ใดครับ
คุณอิ๋วครับ
คุณอิ๋วนะครับผมมื้อนี้คุณอิ๋วบ่ได้มาส่งนะครับเด้อเพัราะว่าเพิ่นแม่เพิ่นเข้าโรงพยาบาลนะครับจะได้ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ผู้ที่จะเดินทางนะครับผม
คร บ ครับผมครับ
มีหยังฝากถึงคุณอิ๋วบ่ครับ
ก็ให้หายไวนะครับเรื่องแม่คุณอิ๋วอะ
ครับผม
ครับผมเป็นกำลังใจให้ครับ
ขอบคุณมากๆครับผมสมัครงานโดนบ่
ที่แจ้งไว้ครับ2 เดือนกว่าครับผม
2 เดือนกว่าตามขั้นตอนของเอกสารเนาะครับเนาะ
ครับ
หลอกลวงบ่ครับคุณอิ๋วหลอกลวงบ่เนี่ย
บอครับผม
ไปจริงๆบ่ครับ
ครับ
ไปจริงๆเนาะดีอกดีใจครับที่ได้บินแล้วมื้อนี้
ครับผม
นะครับผมขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพมีหยังก็ติดต่อเข้ามาหาคุณอิ๋วได้เด้อครับเด้อ
ครับครับ
ครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมชื่อคุณอะไรครับเนี่ย
สราวุธสอนทุยครับ
สาราวุฒิสอนทุยนะครับผมสมัครงานกับใครครับ
คุณอิ๋วครับ
กับคุณอิ๋วเนาะมื้อนี้คุณอิ๋วว่าได้มาส่งนะครับเด้อเพราะว่าแม่เพิ่นเข้าโรงพยาบาลนะครับจังได๋ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้นะครับผู้ที่จะเดินทางเข้าสู่ไต้หวันนะครับผมมีหยังฝากถึงคุณอิ๋วบ่ครับ
ถ้าผมมีคุณอิ๋วกะผมบ่ได้บินมาทำงานครับ
ถ้าผมมีคุณอิ๋วเนาะ
ขอให้แม่คุณอิ๋วหายไวครับ
ครับผมขอให้คุณแม่คุณอิ๋วนะครับหายไวๆนะครับผมขอบคุณนะครับเป็นกำลังแรงใจให้นะครับจะได้การตั้งใจทำงานนะครับผมและก็ให้เดินทางโดยสวัสดิภาพร่ำรวยกลับขึ้นมาได้ครับเด้อชื่อคุณหยังครับ
สราวุธสอนทุยครับ
สาราวุฒิสอนทุยครับผมเสได็บินแล้วมื้อนี้ครับบินอีหลีป่ะครับเนี่ย
บินอีหลีครับ
ตัวป่ะครับคุณอิ๋วตัวป่ะ
คุณอิ๋วบ่ได้ตั๋วครับได้บินแท้ครับ
คุณอิ๋วบ่ ได้บินแท้ๆนะครับผมดีใจป่ะครับเสได็บินแล้วทำท่าดีใจครับ ทำท่าดีใจเห็นจังไดเดี๋ยวดีใจ
ได้ครับ
<laughs> โอเคครับผมขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับผม ครับผม สวัสดีครับผม
ครับผมพงศักดิ์ครับ
ชื่อคุณอะไรครับผม
พงศักดิ์บุตรสารครับ
คุณพงศักดิ์บุตรสารนะครับผม
มาจากอำนาจครับ
มาจากอำนาจนะครับผมดีอกดีใจครับสิได้บินแล้วมื้อนี้
โอ้ดีใจครับ
ครับผม
รอหลายเดือนอยู่ครับ
สมัครงานกับผู้ใดครับ
คุณดิวครับ
คุณอิ๋วเนาะตอนนี้คุณอิ๋วบ่ได้มาส่งนะครับผมเพราะว่าแม่เพิ่นป่วยเข้าโรงพยาบาลเพิ่นก็ฝากเป็นกำลังใจให้ที่จะเดินทางเข้าสู่ไต้หวันอยู่ครับเด้อมื้อนี้เด้อ นะครับสมัครงานโดนบ่ครับ
ก็หลนอยู่ครับ
ประมาณ
4 เดือนครับ
คุณละครับตามขั้นตอนของเอกสารเนาะดีอกดีใจบ่ครับสิได้บินแล้วมื้อนี้
ดีใจครับ
มีหยังสิฝากถึงคุณอิ๋วบ่ครับผม
ฝากให้กำลังใจผีอยู่นะครับ
ครับผมให้กำลังใจพี่อิ๋วนะครับผม ผู้ที่ไปทำงานมื้อนี้ก็สู้ๆด้วยครับเด้อนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนคือกันครับผมขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับผมชื่อคุณอะไรครับ
ครับ พงศักดิ์ครับ
คุณพงศักดิ์นะครับผมเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับผมจาก เดินทางกับพี่อิ๋วนะครับผม ครับผมได้บินแล้วนะครับวันนี้ดีใจน้ำเด้อครับเด้อ
สู้ๆครับ
ครับผม สวัสดีครับผม
ครับ
ชื่อคุณหยังครับเนี่ย
บุญบังบำรุงครับ
คุณบัวมากบำรุงเนาะสมัครงานกับผู้ใดครับ
กับพี่อิ๋วครับผม
ครับผมสมัครงานโดนบ่
ปีจะปีก้อนหนีครับ
ดีใจว่าครับสิได้บินแล้วมื้อนี้
ดีใจอยู่ครับ
มีหยังฝากถึงคุณอิ๋วบ่ครับผม
ขอให้ แม่ หายไวๆเด้อครับ
ขอให้แม่หายไวๆครับผมเพราะว่าตอนนี้คุณอิ๋วนะครับต้องขอแม่อยู่โรงพยาบาลนะครับผม เป็นจังใดก็ส่งกำลังใจให้นะครับผมเราก็ส่งกำลังใจมาให้ผู้ที่จะเดินทางพร้อม นะครับก็ทุกคนก็ฝากกำลังใจหา แม่ของคุณอิ๋วนำนะครับผมให้หายเร็วๆนะครับเด้อนะครับผมดีอกดีใจนะครับที่ได้บินแล้วมื้อนี้
ครับบ้านมา
ดีใจวะ
ครับ
เฮ็ดดีใจดีใจเฮ็ดท่าดีใจ
เทศเนี่ย
นี่นะครับผมคุณบุญวังบำรุงนะครับผม ติดต่อคุณอิ๋วนะครับจะได้บินแล้ววันนี้นะครับผมครับ
อ่า